ครับพี่น้องมาชมหมกหน่อไม้พ่อใหญ่ศรีเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะครับ เยอะมาก นี่แต่หมกอย่างงี้เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมู เครื่องแน่นๆ หมกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง เป็นตาสอนบ่พี่น้อง มาเอาไปกินได้พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ หมกมาใหม่ๆ พุ้นล่ะ หมกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง หมูคัก ใส่หมูหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นึ่งออกมาแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ชุดสามแล้วนะพี่น้อง กำลังนึ่งอยู่นะครับ สองชั้นนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ชั้นหนึ่งอยู่นี่นะครับเด้อ หนึ่ง สอง นี่กำลังอายห่วยห่วยอยู่นะครับเนาะ นี่รอบสามครับ ครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูเครื่องแน่นๆ เป็นตาสอนบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ เลิกงานมาลุยต่อเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ได้ 30 กว่าหมกอะพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ ออเดอร์เข้าครับ นี่ครับ หมกละ 6 ยูโรเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ก็เอามาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ สั่งได้เลยครับเด้อ แน่นๆ หมู 5 กิโล นี่ครับ ไส้กรอกอีสานนี่เขาก็สั่งเรียบร้อยนะครับนะ พร้อมที่จะส่งพรุ่งนี้เช้าแล้วครับนะ วันเสาร์อาทิตย์นี่ครับ ส่ง เป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง เมนูแต่ละเมนูพ่อใหญ่ศรีพี่น้องเอ้ย ครับ จั่งทำมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ นี่กำลังนึ่งอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ หลายครับ 35 หมกนะครับ 35 หมก มีแต่หมกใหญ่ๆ นะครับเด้อ นี่ครับ หอมเครื่องแน่นอีหลีนะครับเด้อ ใส่ผักสารพัดนะครับ ผักต้นหอม ใบอะแนด หรือผักชีลาวเฮานะครับเนาะ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หักพริกหน่วยใส่เด้อว้าย พี่น้องเอ๋ย ไห้ใส่กันวะ แซ่บอะ ครับ ก็มาจบด้วยคลิปไส้กรอกนี่นะครับ นี่ไส้กรอกหลายหลายคักนะครับ นี่ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ศรีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับเด้อ ฝากไว้เท่านี้แหละครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์หน้า เฮ็ดง่ายๆ ให้พี่น้องชมว่า อยู่ต่างแดนก็เฮ็ดกินได้คือกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ เป็นตาแซ่บหอมหมกหน่อไม้จนเจ็บเจ็บดังพี่น้องเลยครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย